สวัสดีชาวพิจิกค่ะดวงความรักประจำวันที่ 27 เมษายนนะคะ คุณได้ 10 คทากลับหัวเขาได้ 9 ถ้วยกลับหัว วันนี้นะคะพวกอุปสรรคปัญหาว่าภาระในใจที่มันหนักๆเนี่ยมันจะปลดปล่อยได้ อาจจะหมายถึงการปล่อยวางค่ะที่เกิดจากตัวคุณเองถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะตัดงานบางอย่างที่มันไม่ work ทิ้งไปนะคะ เหลือไว้แต่สิ่งที่มันโอเคมี priority ที่ดี แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือลดความคิดมาก ลดกำแพงในใจลดการ์ดลงนะคะ ก็จะทำให้สบายใจขึ้น แฟนได้9ถ้วยกลับหัววันนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจไม่สบอารมณ์เนาะอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็จะงอนคุณอยู่นะ มีพลังงาน chemistry แล้วก็ definitely yes นะคะ อย่างไรก็ตามถ้าคู่ไหนมีปัญหาเดี๋ยวก็เคลียร์กันได้ค่ะไพ่ยังดีอยู่นะ วันนี้อยู่ห่างกันไปก่อนก็ได้นะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ10คทากลับหัวมันน่าจะเน้นไปที่เรื่องงานมากกว่าคุณอาจจะเป็นวันที่ได้แบบตั้งใจทำงานได้เคลียร์งานนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความสัมพันธ์อาจจะต้องรอไปก่อนนะ